วันทามิพันเตสัพพังอปาราทังขัมมาตามิพันเต มยากตังปุญญัง สามินาอนุโมทิตัพพังสามินากตังปุญญังไมหังทาตัพพังสาธุสาธุอนุโมทามิอุกาสะการุยังกตวาปปะจังติถะเมพันเต อาหังพันเตปปะชังยาจามิทุติยัมปิอหังพันเตปปะชังยาจามิตติยัมปิอหังพันเตปปะชังยาจามิ สัพพะทุกขะนิสรณะนิพพานะสัจจิการณถายะอิมังกาสาวังคเหตวาปปะจังเตถะเมพันเตอนุกปังอุปาทายะ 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 สัพพะทุกขะนิสรณะนิพพานะสัจจิการณถายะเอตังกาสาวังทัตตวาปปะจังเตถะเมพันเตอนุกปังอุปาทายะสัพพะทุกขะนิสรณะนิพพานะสัจจิการณถายะเอตังกาสาวังทัตตวาปปะจังเตถะเมพันเตอนุกปังอุปาทายะสัพพะทุกขะนิสรณะนิพพานะสัจจิการณถายะเอตังกาสาวัง ทัตตวาปปะจังเตถะเมพันเตอนุกปังอุปาทายะ เกสาโลมานาขาทันตาตะโจ ตะโจทันตานาขาโลมาเกสาปฏิโลม อุกาสะวันทามิพันเตสัพพังอปาราทังขมาระเมพันเตมยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตัพพังสามินากตังปุญญังไมหังทาตัพพังสาธุสาธุอนุโมทามิอุกาสะการุญญัง ทัตตวา ติสรเนนะศิลานิเตถะเมพันเต อหังพันเตสรณสีลังยาจามิทุติยัมปิอหังพันเตสรณสีลังยาจามิ ตาติยัมปิอหังพันเตสรณสีลังยาจามิ